ผม
อา อาจารย์
หายใจ <laughs> โอเคสาธิตซื้อเฮ็ดได้เบิ่งนี่ฮะ อ่ากูสิลองย่างขายนี่ เออญาติเป็นกำลังใจให้น้องเด้ออ่าเหลืออีกแค่หกพวงสุดท้ายเอาไอ้จอนนี่อุดหนุนไอ้กับเหลือเงินเท่านี้ละเอาไอ้ก็ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี จอนนี่มือปราบที่เคารพรักครับตอนนี้ผมนั่งอยู่ในรถตู้นะครับนะเพิ่งกำลังเดินทาง เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งอาชีพที่สู้ชีวิตนะครับที่ผมก็เห็นมานานนะฮะโอ้ยบางทีละครับ อืม
อันนี้คือพวงมาลัย
เออสาธิตเอายังซื้อยัง
นี่คือพวงมาลัย
เออมึงลงมาซื้อเองมึงลงมาซื้อเอง <laughs> เออ โอ้หวัดดีน้องลา ขายยังแน่เนาะ
พวงละยี่สิบครับ
อ๋อ โอ้ขออนุญาตเด้อไอ้จอนนี่เด้อ
ครับผม
ไอ้จอนนี่มือปราบเนาะ
ปกติเห็นแต่ในคลิปครับว่า
เห็นในคลิปเนาะ
แม่นว่าเคยเห็นตัวจริง
ไอ้ขออนุญาต มาให้กำลังใจปกติแล้วก็ไอ้เดินทางนี่ไอ้ก็จะ เห็นค่าเห็นสู่ชีวิตทำมาหากินค้าขายตามแยกอยู่ตลอดนะครับ
ครับผม
คลิปนี้นะครับผมขอมาเป็นกำลังใจให้กับ ชาพี่น้องที่ทำอาชีพขายของตามแยกไฟแดงนะครับวันนี้อันนี้ก็เขามีสินค้าอย่างมาขายเลยน้อง เออ
อันนี้จะเป็นบักม่วง
ไอ้ขออนุญาตเอาไม่เอาไม่ติดให้น้องเลยเด้อ
ครับผม
อ่าสัมผัสเลยเด้อขออนุญาตสัมผัสเลยเด้อเดี๋ยวไอ้สิอุดหนุนเดี๋ยวไอ้สิอุดหนุนอ่าห้วยสาธิตซื้อหยังเขา เออ
เอาจะพ่วงครับผม
อา อาจารย์
ตายใจ <laughs> โอเคสาธิตซื้อพ่วงอะไรพ่วงหนึ่ง เออมือหนึ่งนี่เขาเริ่มออกมาหากินตั้งแต่จักโมงเนาะ
ประมาณเก้าโมงครึ่งครับ
เก้าโมงครึ่ง
แม่นประมาณเก้าโมงครึ่งมาฮอด
อ๋อ เก้าโมงครึ่งมาฮอด
แม่นครับ
แล้วใส่เวลาอยู่บนริมถนนนี่จักชั่วโมง
แล้วแต่มื้อครับลางมื้อขายยากก็ฮอดหกโมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่งก็มี
มันขายดีมันขายดีแน่บ่ พ่อได้ขายบ่
ยากยากครับช่วงนี้โควิดนำอิหยังนำแม่นตั้งแต่โควิดมาก็ยากแรงนะครับ
โควิดนำเนาะอ๋อ อ๋อ คือเขาต้องรุ่นตลอดแม่นบ่ว่ารถเขาติดไฟแดงนี่เขาต้องถือไปว่าไผสิควักมือซื้อเฮาแม่นบ่
แม่นครับ
อ๋อเขาต้องมารุ่นอีกว่า
ลางเทื่อก็กวักไฟเขียวก็ต้องระวังรถอีกจั่งซี้นะ
ระวังรถ ใส่เวลา ไฟแดงนี่ว่ามันอยู่ประมาณจักนาทีเขาใส่ได้ลงทำการขาย
ประมาณ ประมาณนาทีกับสอง
พอพอพอหานาทีบ่
บ่ถึงครับประมาณนาทีกับสองนาทีเท่านั้น
แสดงว่าน้องมีเวลาการขายนี่เพียงแต่หนึ่งนาทีถึงสองนาทีแต่ละรอบ
แม่ แม่นนะ
อ๋อก็แล้วแต่ว่าลูกค้าเขาสิให้กำลังใจไว้กำลังใจ
ลงแค่นั้น แม่นครับ
อ๋อนะครับเออ
ลางลางคนเพิ่นก็ซื้อช่วยมื้อนี้ก็เพิ่งเขาก็เหมาไปแหน่ลางเทื่อนะครับมีคนแม่น
แม่นบ่อ๋อลางเทื่อเขาก็ให้กำลังใจเขาก็เมาสิเนาะ
แม่นครับเหมาช่วย
อ๋อเขาเฮ็ดถุงละจักบาทจังซี่น้องล่ะ
อันนี้ผมขายถุงละยี่สิบสาม
ถุงละยี่สิบเนาะ
สามถุงห้าสิบหกถุงร้อย
สามถุงห้าสิบอ๋อก็คือรับมาขาย
ครับผม แม่นครับเฮ็ดเราไปต้มเฮ็ดเองนะล้างเองต้มเอง
โอ้ เออโตเออต้มเฮ็ดเอง
แม่น
อ๋อค่าขายแบบนี้มาจักเดือนจักปีแล้วน้อง
ประมาณสองปี
มีเจ้าหน้าที่หน่วยใดเขาจะมาไล่มากวนบ่
สองปีกว่า บ่ครับ
บ่เนาะ
แม่นก็ว่าย่างโลดระวังตัวเอาว่าซั้น
เออ ระวังตัวเด้อเพราะว่ารถมันหลาย
แม่น แม่นครับ
ว่าต้องหูจังหวะไฟดงไฟแดงเนาะ
แม่น
อ่าเอาสาธิตลองทดสอบไหมขายไหมมึงลองไปขายดิฮะเอามึงขายได้กว่ามึงพันหนึ่งเอาเอารถติดเหนียว
มาขาย อันนี้หนักฝั่งนี้หนักใหญ่
เอาเอาไฟแดงก่อนเอาสาธิต
ไม่ไหวพี่ไม่
ไปวะเอาเอามึงขายได้กว่าพันหนึ่งเอาเอามึงสิมีคนอุดหนุนมึงมาเอายางน้อยเดียวนี่
ผมผมไม่เอาหัวบาทเลย
โอ้โหลองยางก็ไงเนี่ยอาเทียมี เอฟ ซี เด้เออ เอออันนี้มีอย่างแน่บักม่วงเนาะ
แม่นครับบักม่วง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่าหกอ่าไอ้อุดหนุนไปเลย
หกถุงเหรอครับ
หก ถุงหกถุงร้อยเศร้าเนาะ
หก
เออไอ้ให้
ปกติขายหกถุงร้อยนะครับลดลดอีกนะ
หกถุงร้อยเนาะโอ้มีรถให้ไอ้อีกอ่านำใจ
ครับครับผม
คนอยู่อำเภอไหนน้องล่ะ
อำเภอวารินเรานี่นะครับ
บ่อยู่บ้านไหน
บ้านแคครับ
บางแค่เนาะโอ้ยสู่ทำมาหากินครับพี่น้องครับนี่ครับอีกหนึ่งอาชีพหนึ่งของสังคมไทยนะฮะที่เป็นอาชีพที่มีเกียรตินะครับ
แม่น
ฝากไปถึงวัยรุ่นน้องๆหลายๆคนนะฮะที่หลงผิดนะครับคิดจะไปก่ออาชญากรรมไปสร้างความสร้างปัญหาให้กับสังคมไปเป็นมิจฉาชีพหลอกลวงชาวบ้านดูครับแดดแค่ไหนเขามาเดินขายมะม่วงกว่าจะได้เงินร้อยเงินสิบกลับบ้านนะครับมือนึงมือนึงก็ได้หน่อยได้หลายก็ถือว่าเป็นอาชีพสุจริตนะน้องลาเนาะ
ครับผม
เออได้หน่อยได้หลายก็ถือว่าเป็นอาชีพสุจริต
ครับขอบคุณครับ
อาจารย์
อ่าอันนี้ค่าพวงมาลัยอีกยี่สิบบาทนี่แหละครับก็ฝากไปถึง
อะไร ขอบคุณครับ
วัยรุ่นนะครับนะครับก็ดูอีกหนึ่งอาชีพนะครับอาชีพในเมืองไทยสังคมไทยมีเยอะแยะมากมายนะฮะมีเป็นล้านๆสาสาขาอาชีพอยู่ที่เราจะขยันจะคิดทำมาหากินหรือไม่นี่คืออีกหนึ่งอาชีพครับตรงมาเดินตากแดด
ครับผม
ตากลม ระวังรถระวังลาอีกนะฮะ กว่าที่จะได้เงินสิบเงินร้อยนะครับอ่านะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องลาเด้อ
ครับผม
เออก็เคยติดตามผลงานไหนอยู่ไหมบ่
เคยครับเห็นแต่ว่ามีคนไปหาให้อยู่นะ
อ๋อเห็นคดีล่าสุดอยู่วารินบ่
เห็นเบิ่งเบิ่งคลิป เห็นอยู่ครับผมเห็นเห็นไปอยู่เห็นอยู่ครับผมเบิ่งติดตามอยู่ตลอดอยู่ครับ
อ๋อเห็นข่าวอยู่ไหมบ่ เออไอ ติดตามตลอดเนาะไอ้ก็มาจับจับผู้ต้องหาให้อยู่พื้นที่วารินอยู่
แม่น ครับผม
นั่นล่ะพอดีไอ้ไปธุระมาเออสาธิตลองขายไหมนี่รถติดๆนี่เออเอามึงว่ากูขายได้วะเอา อ่ามึงว่ากูขายได้วะเอาอ่ากูสิลองยางขายนี่ อ่ากูสิลองเฮ็ดได้เบิ่งนี่นะ อ่ากูสิลองยางขายนี่ เออ เออเขาสิมีใครกวักมือสื่อวะ เออ เรียบร้อยอ่ะน้องลาเดี๋ยวเสยได้ขออนุญาตเดินทางเนาะ
ครับผม
ขออนุญาตเป็นกำลังใจให้น้องเด้ออ่าเหลืออีกแค่
ครับ
หกพวงสุดท้ายเอาไอ้จอนี่อุดหนุนไอ้กับเหลือเงินเท่านี้ละเอาไอ้ก็กำลังใจเดี๋ยวไอ้จะไหว้ปูญาไหว้ปูญาเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น
ครับผม
อ่ะ
ขอบคุณคร
เป็นกำลังัใจแน่นอนเด้อสู้ๆนะสู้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 ไอ้ขอเป็นกำลังใจให้น้องและ
บ ครับแล้วจะแล้วจะไปเที่ยวอยู่ครับผม ครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ทำมาหากินอยู่กลางสี่แยกไฟแดงนะครับเนาะขอเป็นกำลังใจให้นะครับเด้อสุดท้ายนี่ครับขออนุญาตเดินทางต่อกันครับภาษาธิตเดินทางต่อกันและทีมงานขอให้น้องไส้มันหมานไอ้เป็นกำลังใจเด้อโอเคครับสำหรับพี่น้องครับที่รับชมคลิปนี้ครับผมก็ขอเป็นกำลังใจนะครับกับอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่ต่อสู้หากินอยู่บนความไม่ได้อำนวยความสะดวกอะไรครับแดดแดดร้อนๆวันนี้ก็เดินลงมาให้กำลังใจกันนะครับฝากไปถึงเยาวชนหลายๆคนที่กำลังหลงผิดคิดจะเป็นโจรหรือคิดจะทำผิดกฎหมายดูแล้วกันครับ เขาต้องมาเดินตากแดดตากฝนตากลมนะครับเพื่อที่จะหาเงินหาทองสร้างรายได้นะครับป้าเฮ้าขึ้นรถเฮ้าป้าน้องลาไอ้ขออนุญาตเดินทางกันเด้อมันหมานมันหมานโอเคโอเคโอเคสวัสดีครับ